ไอ้ออมทอง กับไอ้ตาล ตาลกะมานใหญ่แล้วดู ไม่กี่เดือนจะเกิดละ ออมทอง หนุ่มหล่อ มารอกินหญ้าเหรอ <laughs> รอกินหญ้า เออ เนี่ย เอาขี้ก๋องใหญ่ๆ เลี้ยงเอาขี้เอาไว้ดูมันงามมันหล่อเลยอะนั่นกะ
พูดเด้อ เอา พูด พูด พูด
ไปทางทุ่งนา กินทุ่งนานั่นน่ะ ยายนะ แต่ก่อนนี่เกือบ 20,000 นะเนี่ย ออมทองเกือบ 20,000 นะนี่ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะ เดี๋ยวนี้จะ 15,000 ได้ก่อเนี่ย ไอ้ตาล ตาลนี่มัน ตาลนี่ตุ้ยขึ้นมาละ อีกไม่กี่เดือนจะออกน่องมาแล้ว ดู หีตึงๆ <laughs> ดู ฟาดหญ้าเครือเขาละ
เลยเอาเฟียงชั่วให้มันตัวมา
ก็มาย่ามกินกับยายอะ เป็นงัวแปงนี่แต่ก่อนนะ โอ้ งอมกวับเลยอะ พ่อค้านะ
ก็ไปสายฝนเนาะ ไปฝนหลัง
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาขอมละ มาขอมละ มาขอมละ
บ่มีแล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เดี๋ยว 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 <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาขอมละ มาขออีกแล้ว
ขอยัง
เออ เลี้ยงไว้ดูเล่น ยังเอาขี้ เอาขี้ใส่นา เอาขี้ใส่ผักกันนั่นน่ะเนี่ย ช่วงเนี้ย ราคาวัวลง ขาลง
ไป ไป บ่มีแล้ว
ยุควัวถูก
ไป หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว หมดเลย ไปกินทุ่งนาเนอะ
ไปกินทุ่งนา